สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำผัดซีอิ๊วนะคะ หลังจากที่นิกก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะอยู่กับลูกค่ะ ก็จะแบบวุ่นอยู่กับลูกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็ทำอาหารกินเป็นปกตินะคะ ที่เห็นนะคะ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ แต่จะเป็นเส้นแบบ เส้นใหญ่นะคะ นี่ก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ค่ะ ให้เขาแบบว่านุ่มนะคะ เห็นแบบนี้นี่ก็จะทำผัดซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆ ผักตรงนี้ก็จะมีหัวนี้นะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่นี่มันจะคล้ายๆเป็นดอกคะน้าค่ะ นิกว่ากลิ่นมันคล้ายๆคะน้าดีนะคะ นี่ก็เลยเอามาหั่นใช้แทนคะน้านะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะกะหล่ำปลีค่ะ นี่จะใช้ไข่2ฟองนะคะ แล้วนี่ก็จะผัดใส่หมูนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดซีอิ๊วกันค่ะ ค่ะนิกตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ กระทะนี้ก็ดูย่ำแย่มากนะคะ ก็เดี๋ยวว่ากันนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเทฟลอนแบบบางค่ะ แล้วนิกก็พลาดค่ะ นิกเอาไปคั่ว เกาลัดนะคะ มันก็เลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะซื้อใหม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมค่ะลงไปค่ะ ให้หอมๆหน่อยนะคะ ผัดกระเทียมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่หมูค่ะลงไปเลยค่ะ หมูอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าชอบทานส่วนไหนนะคะ หรือจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ผักก็เอาตามใจชอบเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่ามีผักอะไรนะคะ เราอยู่เมืองนอกค่ะ เราไม่ต้องแบบว่าซีเรียสว่าต้องเป็นคะน้าอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดัดแปลงเอาค่ะเพื่อนๆ อย่างเส้นก็เส้นใหญ่ ถ้าไปซื้อเป็นเส้นใหญ่สดนะคะ ก็จะโอแพงค่ะ แล้วก็หาซื้อยากนะคะ เราก็ดัดแปลงเอาค่ะ ผัดหมูให้สุกนิดหน่อยค่ะ เสร็จก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่แล้วนะคะ ตามด้วยผักเลยค่ะ เน้นผักนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ แต่จริงๆกระทะเทฟลอนนะคะ ถ้าเทฟลอนหลุดแบบนี้แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ดีนะคะ แต่ใบอื่นของนิกมันก็เล็กนะคะ นิกผัดไม่ถนัดค่ะ ถ้าเกิดเป็นพวกผัดเส้นนะคะ เดี๋ยวนิกว่าจะลองขัดเทฟลอนออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เผื่อมันจะได้เหมือนกระทะบ้านเรานะคะ แล้วก็ผัดผักให้สุกนิดนึงค่ะ ค่ะผัดผักให้เหมือนกับแบบเขาสลดแค่นิดเดียวพอนะคะ แต่ถ้าเกิดชอบผักนิ่มๆก็ผัดนานหน่อยก็ได้ค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ผัดไทยก็ต้องไม่ใช่ค่ะ ผัดซีอิ๊วก็ต้องมีซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆ ให้มันออกสีดำนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ บางคนบอกว่ามันมีชูรสนะคะ แต่คือนี่ทำกับข้าวนี่ใส่ผงปรุงรส อันนี้ก็จะไม่ใช้ชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ผัดซีอิ๊วมันต้องออกหวานนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะใส่น้ำตาลประมาณ3ช้อนค่ะ ช้อนชานะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเรามาเติมทีหลังได้ค่ะ พริกไทยค่ะ นิดหน่อยนะคะ แฟนนิกไม่ค่อยชอบพริกไทยนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดไปจนเส้นสุกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลองชิมดูค่ะว่าเราต้องการรสไหนเพิ่มค่ะ ค่ะนิกผัดจนเส้นได้ที่แล้วนะคะ คือเส้นยุบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราแช่แล้วมันก็ผัดไม่นานค่ะเพื่อนๆ นิกลองชิมดูแล้ว นิกว่ามันนิกต้องการหวานอีกหน่อยนะคะ ก็นิกเติมหวานอีกสักช้อนนึงค่ะ โอเค นิกปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าผักเยอะๆก็มองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าเส้นใหญ่ผัดไทยก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเส้นเล็กเส้นจันทร์ค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นแบบเส้นใหญ่นะคะ นี่ก็มาแช่ก็ใช้แทนเส้นใหญ่ได้ค่ะ นุ่มหนึบดีด้วยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ขอตัวไปทานก่อนค่ะ เดี๋ยวก็ไปป้อนข้าวลูกด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนิกในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ